สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับจานอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมเดิมครับ The Walking Dead All-Star นั่นเองนะครับผมนะ เป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้นะครับนะช่วงนี้เกมก็ยังเห็นว่าประกาศอัปเดตเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์ได้รีวิวเบื้องต้นไปกับตัวละครใหม่นะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆที่อัปเดตเข้ามานะครับยังไงก็หมั่นเข้าไปเช็คดูในฟอรัมหรือว่าในประกาศต่างๆไปเช็คดูที่ประกาศได้นะครับจะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ย หมั่นเข้ามาเช็คดูแล้วกันนะครับนะนี่นะครับกิจกรรมจัดการเมืองที่จะมาพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมแชร์เคล็ดลับต่างๆตัวละครรวมถึง item code ต่างๆยังไงก็หมั่นเข้ามาเช็คกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมและก็ของรางวัลต่างๆที่ทางเกมเขาได้แจกให้นั่นเองนะครับผมนะ อ่ะวันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าคอนเทนต์หลักของเราก็คือ ในส่วนของแนะนำผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับนะวันนี้ก็จะเป็นคิวของ แท้งอีกหนึ่งตัวนะครับที่ตอนแรกอาจารย์คิดว่ามันก็ไม่น่าจะอะไรมากเนาะแต่พอได้เจอได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ เก่งมากนั่นเองนะครับผมกับเบต้านั่นเองนะครับนะนี่เลย ถ้าใครได้ดูในซีรีส์หรือในการ์ตูนนะครับ comic เนี่ยถือว่า โหดนะครับพวก Whisperer เนี่ยนะครับทั้งอัลฟาและเบต้าเลยนะครับนะ มาในเกมนี้ก็ถือว่า โหดอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับนะ โดยปกติแล้วนะครับในตัว Walking Dead All-Star ที่เราเล่นๆกันเนี่ยเราจะเจอแท้งหลักๆก็คือเจออะไรไทลิส เชน อาร์ประมาณนี้เป็นต้นที่เราจะเจอกันหลักๆประมาณ3ตัวนี้นะครับนะเบต้านะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากเพราะว่าเบต้าเนี่ยมีความสามารถคล้ายๆกับไทลิส แต่ก็มีในส่วนของความสามารถในการสะท้อน damage ไปยังศัตรูที่โจมตีมานั่นเองนะครับนะถือว่าอันนี้เนี่ย เป็นจุดเด่นของเบต้าเลยก็ว่าได้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเบต้าเนี่ยนะครับมันมี skill และมันเก่งกาจยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมนะมาดูกันเลย เริ่มต้นนะครับเบต้าเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเป็นฝ่ายผู้ล่านั่นเองนะครับก็คือจะชนะทาง ฝ่ายพันธมิตรแต่ว่าจะแพ้ทางให้กับฝ่ายเป็นกลางนั่นเองนะครับผมเป็นสาย strength ครับรูปหมัดกำมาขนาดนี้นะครับโจมตีกายภาพนั่นเอง นะครับผมแล้วก็เป็นแท้งครับ นี่เลยนะครับตัวแท้งที่บอกไปนั่นเอง ยืนแถวหน้าแน่นอนครับเบต้านะครับนะ นี่เลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว skill ของเบต้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ skill แรกนะครับเสียงกระซิบแห่งความตายนะครับก็คือในระหว่างเข้าร่วมการต่อสู้คือเริ่มต้นมาเข้าการต่อสู้เนี่ยนะครับเบต้าเนี่ยจะขว้างหัวของ walker นะครับ ไปยังศัตรูที่มี HP ต่ำสุด ก็คือศัตรูเนี่ยฝั่งนู้นน่ะใคร HP ต่ำสุดเนี่ยเบต้าเริ่มมาปุ๊บมันจะขว้างหัว Zombies เนี่ยไปใส่ศัตรูนั้นก่อนนะครับสร้างความเสียหายเนี่ยนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่ 120% ของ Attack นะครับนะ และเป้าหมายที่ถูกโจมตีนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มอีก 70% สูงสุดนะครับ ของความเสียหายที่เบต้าได้รับเป็นเวลาสูงสุด 25 วินาทีนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่าเริ่มต้นเนี่ยเบต้าจะปาหัว Zombies 1อันนะครับเป็นไปศัตรูที่มี HP ต่ำสุดเพื่อล็อกเป้าศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับจะโดน damage ที่เบต้าโดนเข้ามา นะครับสมมติเบต้าโดน100นะครับ ศัตรูที่โดนหัว Zombies เนี่ยก็จะแบ่งไม่ได้แบ่งโดนไป 70 นั่นเองคือพูดง่ายๆนะครับพูดง่ายๆว่านะครับเพื่อนในทีมศัตรูอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวนั่นเองเพราะว่า พรรคพวกโจมตีเบต้าและไอตัวแนวหลังเนี่ยนะครับ โดนโจมตีแล้วตายเองนั่นเองเพราะว่าโดนเอาหัว Zombies ไปปาอัดนั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการสะท้อน damage ของเบต้าเนี่ยไปยังศัตรูอีกตัวหนึ่งที่มี HP ต่ำสุดนั่นเอง ของในทีมศัตรูนะครับถือว่าเป็นท่าที่ดีเลยนะถ้าอัพเต็มเนี่ยนะครับโดนเข้าไป 70% เลยนะเบต้าโดน100อีกตัวไอตัวโดนล็อกเป้าเนี่ยโดน 70% นั่นเองนะครับและระยะเวลานานนะครับ25 วินาทีนะครับนะถือว่านานอยู่นะครับตรงส่วนนี้นะครับนะ ต่อมาท่าที่2ครับเป็น skill ติดตัวของเบต้าครับดื้อรั้นครับอันนี้จะคล้ายๆกับของตัวไทลิสเลยไทลิสเนี่ยนะครับเมื่อไทลิสเนี่ยปางตายมันจะเป็นอมตะ หมดระยะเวลาอมตะปุ๊บก็สามารถตายได้นั่นเองนะครับนะแต่ของเบต้าเนี่ยนะครับเมื่อเบต้านะครับโดนตีจนปางตายนะครับคือเลือดหมดนั่นเอง ตัวเบต้าเองเนี่ยจะติด stun ครับจะมึนงงระยะเวลาสั้นๆน่าจะประมาณ 2-3 วิได้ประมาณนั้นนะครับนะ แล้วพอหายจากมึนงงปุ๊บนะครับเบต้าเนี่ยจะฟื้นฟู HP ขึ้นมาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 70% แตกต่างกับไทลิสนะไทลิสอมตะเนี่ยนะครับมันยังไม่ฟื้นเลือดพอหมดอมตะปุ๊บเนี่ยถ้าเราอัพอาวุธแดงของไทลิสเนี่ยมันจะฟื้นเลือดขึ้นมาถ้าจะไม่ผิดประมาณ 60% นะครับแต่ของเบต้าเนี่ยเป็น skill ติดตัวเลย นะครับไม่ต้องใช้อาวุธสีแดงนะครับไม่ต้องอัพอาวุธส่วนตัวนั่นเองนะครับนะนี่ครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็เหมือนกันใช้ได้1ครั้งในการต่อสู้1ครั้งนั่นเองนะครับนะ เมื่อ skill นี้นะครับพอเราอัพจนเต็มนะครับก็คือจะฟื้นเลือดขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่หายมึนงงแล้วของเบต้าเองเนี่ย 70% ด้วยกัน นะครับนะและเมื่อฟื้นขึ้นมาปุ๊บนะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกับเบต้าเนี่ยนะครับติด stun เป็นระยะเวลา3วินาทีด้วยกันนั่นเองคือหลังจากที่กูมึนแล้วลุกมาปุ๊บฟื้นเลือดพร้อมกับพวกมึงก็มึนกลับไปบ้านนั่นเองประมาณนี้นะครับนะเป็น skill ติดตัวที่ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับใช้งานได้เลยนะทีแรกเราก็มองข้ามไปเนาะตอนนั้นที่เราไม่ได้ใช้กันนะส่วนใหญ่นะครับนะ นี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับมีสะท้อน มีกึ่งกึ่งอมตะก็คือตายฟื้นได้1ครั้งนั่นเองนะครับนะตรงส่วนนี้ ต่อมาท่าที่3ครับอันนี้เป็นท่าโจมตี ของเบต้านะครับก็คือเป็นการสร้างความเสียหายนะครับสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 160% นั่นเอง ของ Attack นะครับแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับจะทำการผลักศัตรูให้ถอยหลังนะครับเมื่ออัพจนเต็มแล้วนะครับไอ้ท่านี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูล้มลงด้วยนั่นเอง นะครับแถมยังนะครับฟื้นฟู HP เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 70% ของความเสียหายที่เบต้าทำได้นั่นเอง นะครับคือโจมตีปุ๊บดูดเลือดมา 70% ของ damage ที่ทำได้นั่นเองทำให้ศัตรูล้มด้วยนั่นเอง นะครับผมนะ ถือว่าเป็นท่าหนึ่งที่ทำให้เบต้าเนี่ย ช่วยให้ฟื้นฟูเลือดได้เยอะขึ้นมานั่นเองนะครับยิ่งโจมตีแรงก็ยิ่งฟื้นเลือดได้มากนั่นเองนะครับนะ มีสะท้อนใช่ไหมครับ damage นะครับ มีฟื้นนะครับขึ้นมาทำ stun ได้ มีฟื้นฟู HP นะครับพร้อมทำให้ศัตรูล้มลงด้วยนั่นเอง นะครับสามารถขัดจังหวะได้ดีเลยนั่นเอง นะอ่ะทีนี้มาดูที่ skill ultimate ครับอันนี้คือจุดเด่นของเบต้าเลยก็ว่าได้นะครับนะ ท่านี้เนี่ยสังเกตเบต้ามันจะชาร์จก่อนแล้วมันค่อยฟันนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นี่อย่าจิ้มใหม่ท่านี้นี่ครับพอกดใช้ ultimate เนี่ยเบต้าจะชาร์จระยะเวลาประมาณหนึ่งครับมันจะไม่โจมตีเลยและมันก็จะฟันออกไปนั่นเองแบบนี้ อันนี้คือ skill ultimate ของเบต้านะครับก็คือแก้แค้นนะ ตัวเบต้านะครับพอกดใช้ skill ulti ปุ๊บนะครับมันจะทำการลดความเสียหายที่ได้รับในช่วงนั้นเนี่ยลงเนี่ย 60% ด้วยกันนั่นเองคือปกติศัตรูโจมตีมา101ก็จะเหลือแค่40นั่นเองนะครับและจะต้านทานพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับในระหว่างที่ใช้ skill ultimate นะครับ เมื่อในระหว่างที่มันชาร์จหรือไล่นะครับจนจบนะครับจะสร้างความเสียหายอยู่ที่นะครับ 150% แก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าทุกตัวนั่นเอง นะครับชาร์จเสร็จปุ๊บนะครับ damage ที่โจมตีมาระหว่างนั้นเนี่ยจะลดลงจาก101เหลือ60ไอ้101เหลือ40ลดลง 60% นั่นเองนะครับนะพอชาร์จเสร็จปุ๊บก็โจมตีออกไปครับสูงสุดอยู่ที่ 150% นั่นเองนะ แต่ยังไม่หมดนะครับ จะฟื้นฟู HP ขึ้นมาด้วยอีก 50% ของความเสียหายที่ทำได้นั่นเองในระหว่างนั้นนะครับนะ ปกติมันโจมตีสมมติโจมตีไป101ก็ได้กลับมา50นั่นเอง นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ skill ฟื้นฟูของตัว skill นี้นะครับแต่จุดเด่นของ skill ultimate ก็คือในระหว่างที่เบต้าชาร์จอยู่นะครับนะในระหว่างที่มันไล่อยู่เนี่ยนะครับจะสร้างความเสียหาย 100% สูงสุดเนี่ยคือ 200% เลยนะครับนะ ของความเสียหายที่ได้รับในระหว่างการไล่ คือพูดง่ายๆว่าระหว่างที่เบต้ามันกำลังไล่อยู่เนี่ยศัตรูโจมตีมานะครับ โจมตีมาเท่าไหร่ก็ตามอ่ะถึงมันจะโดนลดไปบ้างแล้วก็ตามนะครับศัตรูจะโดนสะท้อนกลับไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200% ของ damage ที่ทำเข้ามาในระหว่างนั้น นะครับคือพูดง่ายๆว่ามึงยิ่งตีมามึงก็เจ็บหนักอ่ะ นะครับมึงตีกูเข้า100มึงโดนกลับไป200นั่นเองประมาณนั้นนะในระหว่างที่ไล่นะครับถือว่าเป็นตัวที่สะท้อนได้แรงมากนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดมันตายระหว่างไล่ก็จะไร้ประโยชน์นั่นเองนะครับนะ <laughs> อาจจะไม่ได้ใช้ skill นั่นเองนะครับนะประมาณนั้น แต่คือระหว่างโจมตีเนี่ยระหว่างที่โดนไล่อยู่เนี่ยโดนโจมตีแน่นอนสะท้อน damage กลับไปเยอะแน่นอนนั่นเอง นะครับนะประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นแท้งตัวหนึ่งที่มีจุดเด่นในเรื่องของการฟื้นฟู HP นะครับและก็การสะท้อน damage ไปยังศัตรูนั่นเองนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะตายได้ไม่รู้ตัวนั่นเองประมาณนั้นนะครับทีนี้ มาดูที่อุปกรณ์ส่วนตัวครับซึ่งอุปกรณ์ส่วนตัวเนี่ยพอเราปลดเบต้าในส่วนของระดับ Legendary เนาะสีแดง Legendary นะครับก็จะสามารถที่จะ ปลดล็อกในส่วนอุปกรณ์ส่วนตัวได้นั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์ส่วนตัวเนี่ยนะครับจะเป็นการเสริมให้กับตัว skill ultimate ของเบต้าเนี่ยใช้งานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับในระหว่างการต่อสู้นะครับเมื่อใช้ skill ultimate ครั้งที่1นะครับเบต้าจะไม่ตาย คือพูดง่ายๆว่านะครับในระหว่างที่เบต้าใช้ skill ไล่อยู่เนี่ย นะครับไล่อยู่เนี่ยศัตรูโจมตียังไงก็โดนสะท้อนเต็มๆแน่นอนเบต้าจะสามารถใช้ skill ได้จนจบนั่นเองจะไม่ตาย นะครับนะ ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่ ได้มาปุ๊บควรปลดไว้ก่อนเลยอย่างน้อยปลดอาวุธมาก่อน นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในระหว่างที่เราใช้ ultimate เนี่ย สะท้อนเต็มๆทุกดอกกลับไปนั่นเองและเบต้าก็จะไม่ตายนะครับแต่พอใช้ skill ultimate เสร็จปุ๊บโดนโจมตีก็อาจจะตายได้ถ้าในกรณีที่ว่าไอ้ skill ตัวที่มันลุกขึ้นมาเมื่อกี้มันใช้ไปแล้วนั่นเอง นะครับผมนะอัพถึงบวก10หรือบวก20นะครับจะทำให้ HP สูงสุดของเบต้าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 30% นั่นเอง ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะเป็นการเพิ่ม HP ให้กับเบต้าเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนั่นเองนะครับนะและสังเกตดู HP ตรงนี้ นี่ บวกเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ 200,000 กว่าถ้าอัพจนเต็มนะครับ โคตรเยอะเลยนะตรงนี้นะครับ คิดดูเบต้าเลือดจะขนาดไหนนะครับเมื่ออัพจนเต็มนะครับนะ และเมื่ออัพจนถึงบวก30นะครับเมื่อใช้ skill ultimate ครั้งที่1และ2ครับ เบต้าจะไม่ตาย นะครับมีโอกาสสะท้อน damage กับศัตรูได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับตรงส่วนนี้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้เบต้าเนี่ย สามารถสะท้อน damage ทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตายได้หมดโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวนะครับยิ่งโจมตีแรงเท่าไหร่ ในระหว่างที่ ultimate ก็สะท้อนกลับไปแรงขึ้นถึง2เท่านั่นเอง นะครับนะตรงนี้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยเบต้านะครับเป็นแท้งสาย damage ที่ไม่ได้ทำด้วยตนเองเป็นสายที่ฝ่ายตรงข้ามจะทำ damage ใส่กับคืนไปนั่นเองนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นมากตอนนี้เดี๋ยวไว้ยังไงว่าจะไลฟ์คุยกันเรื่องของการปรับ tier นะครับเดี๋ยวยังหาเวลาไลฟ์ไม่ได้ นะเดี๋ยวเข้ามาร่วมพูดคุยกันถ้าเดี๋ยวอาจารย์มีไลฟ์จะแจ้งให้ทราบแล้วกันนะครับมาคุยกันว่าตัวนี้มันเก่งยังไงมันสามารถปรับ tier ยังไงบ้างนั่นเองนะครับนะ ทีนี้ อุปกรณ์ส่วนตัวของเบต้ากันดีกว่า นะครับสำหรับอุปกรณ์ส่วนตัวของเบต้าอาจารย์แนะนำเป็น2ชิ้นนี้แล้วกัน ชิ้นแรกอาจารย์แนะนำเป็นรองเท้า นะครับ เนื่องด้วยที่อาจารย์แนะนำรองเท้าก็เพราะว่าตัวเบต้าเองเนี่ย มันไม่มี skill หรือว่า เกี่ยวกับการฟื้นฟูตัวเกจ ultimate ของตัวเองเพราะงั้นเนี่ยทำให้เกจมันช้าอาจารย์เลยไม่เน้นไปที่ ไอตัว item หรูบางคนคิดว่า item หรูเนี่ย นะครับมันเพิ่มตัวพลังงานได้ไวขึ้นแต่อาจารย์มองว่าเบต้าเนี่ย พลังงานเนี่ยอาจจะให้เพื่อนที่เป็นทีมใน support เนี่ยช่วยเร่งเกจแล้วก็ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าตัว เพิ่ม speed ก็คือรองเท้าเนี่ยน่าจะเหมาะกับเบต้ามากกว่านะครับทำการเพิ่ม speed ให้สามารถโจมตีรวดเร็วขึ้นแล้วก็สามารถใช้รวมถึงเร่งเกจ ulti ให้ตัวเองได้เร็วขึ้นบ้างเล็กน้อยนั่นเองอาจจะไม่เท่ากับการเติมแต่ก็ถือว่าทุกอย่างของมันเนี่ยจะเร็วขึ้นนั่นเอง นะครับนะถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเหมาะสมกับเบต้า นะสำหรับอาจารย์นะครับนะหรือรองลงมาก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ item หรูก็ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็จะทำการเร่งเกจของตัวพลังงานของอันเบต้า นะครับให้เต็มไวขึ้นก็จะสามารถใช้ skill ultimate แล้วสะท้อนศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเอง นะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลย2ชิ้นนี้ นะครับนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเบต้านั่นเอง นะครับนะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นแทงที่ โดดเด่นมากแต่อาจจะมาเก่งช่วงหลังๆนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะยัง ไม่ค่อยเด่นมากอาจารย์เลยมองข้ามมันไปนะครับแต่พอได้อ่าน skill และได้เจอเพื่อนๆในกิลด์ของอาจารย์เองเขาใช้กันเนี่ยเฮ้ย ไอตัวนี้มันร้ายกาจนี่หว่านะครับนะเดี๋ยวว่าตอนนี้จะกลับมาปั้นบ้างแล้วนะครับเพราะว่าแท้งจริงๆของอาจารย์ ก็มีแค่ ไทลิสนะครับตัวอื่นเนี่ยไม่ได้ปั้นเลยนั่นเองนะใช้ไทลิสนั่นเองนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมองหาแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับของฝ่ายผู้ล่านะครับนอกจากไทลิสหรือว่าเชนที่เราใช้กันหลักๆแล้วนะครับเบต้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยถ้าเราจะเอามาใช้งานนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะหากใครมีข้อสงสัยหรือใครเฮ้ยมันตรงนี้มาพูดคุยหรือมา discuss กันได้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนั่นเองนะครับนะจะได้มาร่วมพูดคุยและเอ้ย มองหาจุดบกพร่องต่างๆกันได้นั่นเองนะครับนะหากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับนี้ยังไงอาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะสำหรับวันนี้อาจารย์คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ